ไม่มีคำว่าบังเอิญ การที่เรามาพบใครสักคนแล้วรู้สึกชอบ หรือ เราพบใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกเกลียด เพราะเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อครั้งพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพ วันหนึ่งขณะแสดงธรรม ได้กล่าวกับพระอานนท์ว่า เธอจงเอาถังน้ำใบหนึ่งเข้าไปในหมู่บ้าน จะมีหญิงชรากำลังซักผ้าอยู่ให้ขอน้ำเข้ามาทั้งหนึ่ง พระอานนท์รับคำแล้วก็นำถังเปล่าใบหนึ่งตรงเข้าไปในหมู่บ้าน พบหญิงชรากำลังซักผ้าจึงเอ่ยด้วยปิยวาจาว่า แม่เฒ่า ข้าขอน้ำสักถังหนึ่งได้ไหมหญิงชราพอได้ยินเสียงพระอานนท์ก็เงยหน้าขึ้น พอเห็นพระอานนท์เท่านั้นนางก็แสดงอาการโกรธกริ้ว เหมือนกับโกรธเกลียดกันมาเป็นแรมปี และพูดว่าไม่ได้หรอกน้ำในหมู่บ้านนี้ใช้เฉพาะคนในหมู่บ้านนี้เท่านั้น แม้ว่าพระอานนท์จะกล่าวคำอ้อนวอนเพียงใดนางก็ไม่ยอม จึงกลับมาทูลพระองค์ตามที่ได้พบมา พระพุทธองค์ทรงพยักหน้าแล้วขอให้พระสารีบุตรทำตามเช่นเดียวกัน พระสารีบุตรจึงตรงไปยังบ้านหญิงชราแล้วกล่าวคำว่าแม่เฒ่า ขอน้ำสักถังหนึ่งนะจะได้ไหม หญิงชราพอเห็นหน้าพระสารีบุตรก็ดีใจเหมือนกับว่าไม่ได้พบญาติกันมาเป็นเวลานานไม่แสดงอาการโกรธกริ้วแต่อย่างใด แต่ยังกุรีกุลจอช่วยตักน้ำมาส่งให้กับพระสารีบุตร ครั้นพระสารีบุตรนำน้ำมาถวายพระพุทธองค์สร้างความงุนงงสงสัยแก่พระอานนท์เป็นอย่างมาก จึงทูลถามพระพุทธองค์ว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไร พระองค์ตอบว่าในอดีตชาตินั้นหญิงชรานี้เกิดเป็นหนู แล้วถูกเกวียนทับตาย พระอานนท์เกิดเป็นพ่อค้าเดินทางผ่านมา เห็นซากหนูส่งกลิ่นเหม็นก็แสดงอาการรังเกียจแล้วเดินเลี่ยงหนีไป ตรงกันข้ามกับพระสารีบุตรเห็นซากหนูแล้วเกิดสมเพชเวทนาได้นำซากหนูนั้นไปฝังกลบไว้เป็นอย่างดี ฉะนั้นเมื่อชาตินี้มาเจอกันจึงแสดงอาการอย่างที่ประจักษ์